เฮาบ่มีหน้าที่คือเฮาบ่มีหน้าที่ในการประเคนอาหาร รับถาดอาหารส่งถาดอาหาร ตลอดทั้งการส่งถาดส่งผ้าส่งเครื่องนี่แหละ ให้ทุกคนนิ่งๆนิ่ง เหลือบตาลงเบิ่งปลายจมูกเจ้าของเองหายใจเข้าหายใจออกนั่นแหละ ให้อยู่กับตัวเองบ่ได้ให้ไปอยู่กับผู้อื่น ถ้าอยู่กับผู้อื่นมันสิเหลียวเบิ่งคนนั้นแล้วมันสิตำหนิเขาอีนั่นย่างขี้ร้ายอีนี่ย่างบ่งามแต่งตัวนั่นนั่นแนวนี้มันสิไปท้วงตีนเขาแน่ถึงมือเขาแน่ เออผู้นั้นจังสั่นผู้นี้จังซี่เรียกว่าส่งจิตออกนอก เอาความคิดออกไปวิจัยวิจารณ์ผู้อื่นบ่เบิ่งเจ้าของนั่นแหละจังว่าแต่ละคนที่เข้ามาในนี่แหละให้เงียบให้เบิ่งเจ้าของเองอย่าเว้ากันพร้อม ถ้าคนรู้จักกันมันสิเว้ากันซุบซิบซุบซิบเด้บ่ได้อยู่นี่บ่ได้ด่าโลดแล้วก็อ่านเบิ่งป้ายกรุณาปิดเสียงโทรศัพท์เนาะ <laughs> ป้ายว่าใหญ่ใหญ่กว่าคนอีก <laughs> หาลางคนก็บ่สนเด้ป้ายน้อยก็มีป้ายใหญ่ก็มีนั่นแหละจังว่าทุกคนทำความเคารพเคารพธรรมเคารพตัวเองเคารพธรรมก็คือเคารพตัวเองความจริงของตัวเองนั่นแหละที่ตัวเองก็ยังบ่รู้ถ้าเขาพยายามสิใฝ่รู้ใฝ่เรียนใฝ่เรียนรู้ของตัวเองเด้เรียนธรรมะคือเรียนกายกับใจเจ้าของเรียนความรู้สึกนึกคิดเจ้าของเองเป็นทุกข์เป็นสุขกับสิ่งใด หมู่ภิกษุสงฆ์ก็คือกันรับอาหารแล้วแล้วบ่ต้องไปสนไผจะไปเลี้ยวเบิ่งผู้นั้นผู้นี้จักหน่อยมันสิงามเฒ่าปานใดมันก็งามเด้บ่ธรรมดาเด้แหละเหลือบตาลงเบิ่งปลายดังเจ้าของหายใจเข้าออกบ่ซั่นก็หลับตาไว้จับจุดอุณาโลมหาที่อยู่ของเจ้าของเองเลื่อนแห่งใจวิหารธรรมของเจ้าของเองนิ่งเงียบเบิ่งเจ้าของเองนั่นล่ะใส่อยู่ในความรู้สึกของเจ้าของเองภิกษุสงฆ์สามเณรก็เลยเฮาสิฝึกฝึกตัวเองฝึกให้อยู่กับตัวเองบ่ได้ให้ไปฝึกอยู่กับผู้อื่นมันอยู่มามากแล้วอยู่กับผู้อื่น ใส่ความรู้สึกอยู่กับผู้อื่นคืออยู่ด้วยความเกลียดคนนั้นรักคนนี้พอใจคนนั้นบ่พอใจคนนี้เออบ่พอใจบุคคลนั้นบุคคลนี้สัตว์นั้นสัตว์นี้เด้สิ่งของอันนั้นอันนี้ดินฟ้าอากาศแม่นเบิดที่เฮาสิน้อมเข้ามานี่เบิ่งเพื่อให้รู้ตัวเองเด้โดยอาศัยลมหายใจนั่นแหละอยู่กับลมหายใจเข้าออกอย่าไปเบิ่งผู้อื่นเบิ่งเจ้าของสำหรับคนที่ถามเข้ามาในช่องต่างๆคำตอบอันใดที่บ่เป็นไปเพื่อความเพื่อความข่มกิเลสเจ้าของเองเพื่อความพ้นทุกข์ของเจ้าของเองบ่ตอบ อย่างเช่นคำถามคนนั้นพูดอย่างนั้นจริงไหมเออบ่ตอบเด้อบ่มีประโยชน์ รู้ภายนอกรู้แบบนั้นน่ะมีแต่รู้ไปเกิดใหม่ รู้เพิ่มทุกข์เด้อันคนนั้นอาจารย์นั้นพูดอย่างนั้นถูกไหมจริงไหมเออ นี่ยังบ่ได้รู้จักว่าการปฏิบัติธรรมคือการเบิ่งเจ้าของเด้ พูดออกไปนอก องค์นั้นพูดอย่างนั้นองค์นี้พูดอย่างนี้อ่ะถูกไหมจริงไหม เนี่ย นั่นแหละจังว่าเฮาบ่ตอบดอกอันนี้จังซั่นมันบ่อึดดอกคำถามองค์นั้นพูดอย่างนั้นองค์นี้พูดอย่างนี้ บ่ตอบเด้อ อันใดแต่ว่าโอ้ผมภาวนารู้สึกว่ามีอาการขนหัวลุกมั่ง เออหายใจไม่เข้าอึดอัดตีบตันมั่งผมควรทำอย่างไร เนี่ยจะวางจิตวางใจยังไงจะให้ทำอย่างไรอันนี้ตอบให้ แต่ว่าอาจารย์องค์นั้นพูดอย่างนั้นอย่างนั้นถูกไหมนั่นน่ะบ่มีตอบก็แล้วกันถ้าแนวสันตดาซ้ำเฮาบ่ได้มาศึกษาผู้อื่นเด้เฮามาศึกษาเจ้าของเอง นั่นแหละ หลายอย่าง บางทีเฮา ตอบให้แล้ว ก็เอาเพื่อสิไปตอบคำถามผู้อื่นต่อ เลยมีการเปรียบเทียบออกข้างนอกบ่เบิ่งเจ้าของคือเทียบแต่ข้างนอก ผู้นั้นว่าจังซั่น ผู้นี้ว่าจังซี่ยกผู้อื่นอ้างเอง บ่ได้เบิ่งความจริงของเจ้าของเลย จังว่าบ่ตอบให้ดอกแนวจังซั่น คือยัง นรกมีจริงไหมยังสิโอ้ยป่านนี้แล้วก็จักสิมาถามหาแม่มึงหยังยังว่าเด้ซั่น เออ สวรรค์มีจริงไหมนรกมีจริงไหมยังสิ จังซี่ก็ขี้คร้านตอบแต่จังซี่ <laughs> อันนี้พอตาตอบอยู่แต่ว่าขี้คร้านตอบ <laughs> แต่ตอบผู้นั้นผู้นี้แบบนั้นแบบนี้บ่ตอบ ก็พยายามจะเป็นคนดีจักว่าล่ะแต่คนดีมันสิติผู้อื่น จักบ่อย่าพยายามเป็นคนดีโดยให้ผู้อื่นมายกย่องเจ้าของว่าตัวเองดีเด้อ พยายามเบิ่งเจ้าของนี่แหละ หลายๆคนที่ยกอ้างอวดว่าเจ้าของปฏิบัติถูกมั่งว่าเจ้าของดีมั่ง เลยก็กล่าวว่าผู้นั้นปฏิบัติผิดปฏิบัติหยังว่าไป เออ คือยังอันนี้สิถามเอ้ยมันนี่สิตอบบ่แม่นสิถาม คือจะถามเอาพี่สุขไม่รับเงินและทองอย่าเอาเงินมา ใช้วัดนี้ ไม่รับเงินมายี่สิบปีแล้วซั่น เออ จังซี่ บัดนี้คือนี่คือคนที่ว่าเจ้าของดีแล้วก็มีเหตุผลเหตุผลเพื่อสิอธิบายให้ผู้อื่นเข้าใจว่าเจ้าของนี่ปฏิบัติถูก ปฏิบัติต้องตามวินัยปฏิบัติจริงเออ นี่มันเป็นแค่จินตนาการซื่อดอกที่จริงวัดเอาหยังสร้างแต่บ่เอาเงิน เออถ้าจะรับนะถ้าจะปฏิเสธต้องปฏิเสธทั้งเบิด เออบ่ต้องมาเหตุผลอ้างว่าพุทธเจ้าบัญญัติว่า ให้เอาไว้กับไวยาวัจกร ถ้า จะไม่รับจริงๆบ่ต้องเอาเลย ทุกกรณีห้ามมีเหตุผลเข้าข้างตัวเองเข้าใจบ่ล่ะ เออ อันนี้คือมีการตำหนิรู้จักบ่ ตำหนิซึ่งกันและกันก็เลยสิบอก ถ้าจะไม่รับจริงๆเด้อ ปฏิเสธทุกกรณี บ่ต้องให้ไวยาวัจกรพุทธเจ้าบัญญัติว่าเนี่ย ถ้าต้องการสิ่งใดให้ไปเอากับไวยาวัจกร เออกับมึงรับคือเก่ามึงใส่คือเก่าเข้าใจว่าล่ะเออ กับ ไวยาวัจกรเขาบ่ใส่เด้ถ้าแต่ของบ่ไปบอกถ้าต้องการผ้าเออมีเงินเท่าใด เออเอาเงินมาเท่านี้แน่ไปซื้อนั่นแน่ไปเฮ็ดอันนี้แน่เข้าใจบ่ล่ะ เออถ้าตัวเองดีแล้วก็ บ่ต้องไปตำหนิผู้อื่นนะเฮานี่รับเบิดทุกอย่าง เออเข้าใจบ่ล่ะเงินก็เอาทองก็เอาเพชรก็เอารถก็เอาเอาแม่มึงเบิดทุกอย่างเลยที่มันเป็นประโยชน์ เอาเบิดเด้อเพราะว่าเฮาบ่แม่นคนดีรู้จักว่าล่ะเออเฮาบ่แม่นคนดีเฮาเว้าบ่ดีแต่ว่าคนดีนั่นน่ะคือจะพยายามติผู้อื่น เพื่อจะหาเหตุผลมายกตัวเองว่าตัวเองดีตัวเองปฏิบัติถูกเข้าใจบ่ เออ มึงฟังอยู่บ่บักห่านั่นมันฟังดอกว่ามันจังมาว่าเฮา <laughs> เออขี่รถ บี เอ็ม ดับเบิลยู คันละสิบกว่าล้าน กุฏิมันสิบสองล้านมีแอร์มีห้องน้ำเบิดทุกอย่างเลยเออกูเบิด ห้าพัน มึงหามึงนี่ <laughs> ใครตัวกูอยู่ได้อยู่ เออนั่นแหละถ้าเป็นคนดีอย่าไปตำหนิผู้อื่นไหม เอออย่าพยายามยกเหตุผลอันอื่นๆเข้ามาแม่ จื้อไว้เด้อถ้าจะปฏิเสธปฏิเสธตลอดโลดเด้อ แต่ว่าอย่าว่าผู้อื่นว่าฉันปฏิเสธมาตลอดยี่สิบปีบ่แม่นจังซั่นเด้อ เออกูนี่ไม่ปฏิเสธตลอดยี่สิบปีคือกันนั่นแหละกูเอาทั้งหมด <laughs> เออดินกูก็เอา ดินก็เอาเงินก็เอาทองก็เอาเพชรก็เอารถก็เอากูเอาเบิด นะที่มันเป็นประโยชน์ต่อกูเองนี่แหละ เฮาทำเพื่อผู้อื่นก็ทำเพื่อตัวเองนี่แหละนะ เฮาบ่ไปเบียดเบียนรังแกผู้อื่น ก็คือไม่เบียดเบียนรังแกทำร้ายตัวเองนี่แหละเข้าใจว่าล่ะ ถ้าตัวเองปฏิบัติดีแล้วปฏิบัติถูกต้องแล้วจะไปยกผู้อื่นจะไปว่าเขาแหม เฮานี่มันปฏิบัติบ่ดี เออเฮาบ่แม่นคนดีเลยเฮาเลยว่าเห็นบ่ล่ะ นั่นแหละเบิ่งตามความจริงเถอะอย่าเอา เรื่องอันพระวินัยมาขายเถอะมันบ่มีแนวขายบ่ เว้านำหลวงตาสินแซ่บเลยมันบ่มีแนวขายมันเอาวินัยมาขายเออเข้าใจบ่ล่ะมึงเอาหยังเติมน้ำมันเวลามึงไปหันไปนี่ซะ เอาพรบ่ เติมน้ำมันเต็มถังอ้าวเต็มหรือยังเอาละพรยะถาวาริวหาเขาจะเอาอยู่บ่ บักห่ามึงเฮ้ยกูเป็นคนดีเด้กูก็กูเสียดายมึงนี่รู้จักบ่ล่ะ ต้องยอมรับความจริงแหม ถ้าจะปฏิเสธปฏิเสธทุกกรณี อย่ายกว่าพระพุทธเจ้าบัญญัติว่า เออ ให้ฝากไว้กับไวยาวัจกร เออ อย่าอย่าไปอ้างว่าจังซี่ต้องทำอย่างนั้นต้องทำนี้ดวงดูมันยังยกอ้างออกข้างตัวเองอยู่ คือบ่ต้องมีหยังเลยป่าต้องป่าจริงๆเลย บ่เอาเลยเงินและทองเอาแต่ข้าวอย่างเดียวเออแล้วก็บ่เฮ็ดเลยกุฏิมันต้องอยู่นำโคนไม้อยู่นำถ้ำนำผาพุ่นเด้ จังสิเฮ็ดได้จังซี่เด้อแต่ว่ากุฏิหลังละสิบกว่าล้านเนี่ยกูบ่ยอมรับคือกัน เด้อเพราะว่าคนดียังมาหาตำหนิผู้อื่นว่ารับเงินและทองกูก็ยังว่ากูบ่แม่นคนดี เออดินกูก็เอาเงินก็เอาทองก็เอาเพชรก็เอารถก็เอาเอาเบิดทุกอย่างว่าแต่ผู้ใดเอามาให้ เอาเบิดนั่นแหละ มันก็ฟังอยู่หั่นแหละ ว่าซั่นสิว่าดี พยายามจะเป็นคนดีโดยการเหยียบย่ำทำลายผู้อื่น ถ้าจะไม่รับเด้อบักหลา เออบวชมายี่สิบกว่าปีแล้วบักห่านั่นเข้าใจบ่ล่ะเป็นพระครูหรือพระขี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าลูกอยู่ดอกว่าเพิ่นได้ออกสื่อมันซื่อๆเดี๋ยวสักมื้อให้มันนั่นบอกดูๆก่อนย่ำหัวมันดอก <laughs> เออ ถ้าตัวเองดี อย่าเอาความดีของตัวเองนั่นน่ะไปเหยียบผู้อื่นไปยกตัวเองอย่ามีเหตุผล อย่ามีเหตุผลไหมเอาสิบอกให้จริงๆเลยก็ได้ ถ้าจะปล่อยวางไม่มีเหตุผล บ่จำเป็นต้องมาอธิบาย ว่าให้ผู้ใด เข้าใจเจ้าของเลยอันนี้ยังมีเหตุผลอธิบายค่ะอ่าที่อาตมารับอาตมาไม่ได้ใช้มือรับ เออก็มึงก็ใส่ใจรับเพื่อเก่านั่นแหละกูนี่รับเบิดเลยทั้งมือทั้งตีนทั้งหอบเอา เออเทียบเพราะว่ากูแม่นคนดี กูก็บ่แม่นพระดีทั้งกูก็บ่แม่นพระอีก <laughs> เออจังซั่น นั่นแหละแต่ว่าถ้าถ้าเจ้าของปฏิบัติดีแล้วอย่าเหยียบผู้อื่นแม่ อย่าไปยกอ้าง และอย่าไปหาเหตุผลตัวนั้นตัวนี้มาแม่ต้องปฏิเสธทุกกรณีเด้อ บ่เอาเลย บ่เอาเลย เอาไปว่ากับไวยาวัจกรจังซี่ก็คือไม่เอาต้องไม่เอาเลยเด้จังสิแม่นใจบ่ล่ะ นั่นแหละ แต่ว่าถ้าคนเช่นนั้นจริงๆบ่มายุ่งกับไผบ่มาเว้าบ่มาคุยบ่มาอวดบ่มาอ้างบ่มายก ไม่มีเหตุผลอธิบายใดๆทั้งสิ้นนั่นคือคนปล่อยวางแท้ แต่ก็บ่มีผู้ใดรู้จักเพิ่นซ้ำเดี๋ยวนี้อยู่ในป่าก็มีผู้จังสิ้นผู้ของจริงเฮารู้เฮาเห็นอยู่ เออบ่ยุ่งกับไผอันนั้นว่าแต่คนมีมากกองแกงเราหนีโลดเราย้ายหม่องโลด เออนั่นของแท้มัน เออ จะบอกเลยว่ามีเฮาบ่บอกบ่ให้บอกฮอดชื่อเบิ่งดู นั่นแหละ เออ เพิ่นมันเลยดีเบิดดีแล้วซะด้วยซ้ำไปอันผู้จังซั่นแต่ว่านี่ยังดีอยู่อยากบ่ล่ะเออแล้วก็มาติมหนิผู้อื่นจังซั่นจังซี่ นะ บอกไว้เข้าไปพิจารณาตัวเองใหม่ รู้จักธรรมะบ่บ่แม่นเอาพระวินัยมาขายเด้บ่แม่นเอาพระวินัยมายกตัวเองเด้เออ <coughs> ทางนี้บ่จักหยังจักอย่างเด้ทั้งบ่แม่นคนดีเลยเว้าไปเลยจักว่าล่ะ นั่นแหละถ้าจะปล่อยวางมันต้องบ่มีเหตุผลแล้วก็บ่รับใดๆทั้งสิ้น เออเอาแต่บริขารแปด กับกินข้าวซ้ำตาย บ่ให้มีหยังเลยเกิดเพื่อจะใส่เพราะวันเอาเงินซื้อ แม่นบ่ล่ะ แม่นผู้อื่นมาถวายเขาก็เอาเงินซื้อ บาตรก็จะรับถ้าเขาเอาเงินซื้อผ้าก็จะรับถ้าเขาเอาเงินซื้อเข้าใจบ่ล่ะถ้าจะปฏิเสธต้องปฏิเสธทุกกรณีไหม เฮ็ดได้คือพระโบราณบ่ล่ะหนวดแล้วเข้าโกนลงเอาเอง หลอนลงเอาเองผ้าเลื่อนลอยมาตามอากาศ ใส่ผ้าซ้ำพื้นตลอดเท่าสิ้นชีวิต นั่นบ่ได้ซื้อชักว่าล่ะแต่ว่าท่านี้ มันปฏิเสธบ่ได้ดอกเด้อ เพียงแต่ว่า อยู่ซื่อๆอย่าเว้าให้ผู้อื่นเว้าละล้านเขาไปทั่วเด้ เออผู้อื่นเขาบ่กล้าเว้าเนี่ยกูบ่สนเด้กูเว้าแมงโลดเด้กูบ่ได้สะออนไผแหมเนาะเออเว้าละล้านเข้าไปอันนั้นผิดนะ ต้องบอกญาติโยมเขาก่อนนะอย่าเอาเงินมาถวายนะคนไหนรู้แล้วไม่พูดตามเป็นอาบัติลองดูหั่น เออเป็นจังซั่นเด้มันเว้านะ <coughs> เหตุการณ์จริงมึงสิเป็นอยู่บ่คนเป็นพัน หลุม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 ใส่จากผู้ใดใส่ผู้ใดใส่นี่คือเหตุการณ์จริงนี่คือนี่คือธรรมะนี่คือเรื่องจริงนี่คือของจริงประสบการณ์จริง เออคนใส่บาตรลุมลำลุมลำลุมลำอยู่ในหันก็มีซองก็มีเงินใส่ในในถุงเดียวกันมันสิมาฆ่าบอกกันอยู่หันมันสิท่านอีหยัง เออบ่เคยมีคนใส่บาตรมึงบอกบักห่ามึงเออหลายๆนั่นน่ะ นั่นแหละนี่คือประสบการณ์จริงที่พวกเฮาพอมา เออการรักษาศรัทธามันก็ต้องรับให้เขาแน่ตัวถ้าจะพูดถึงอาหารดิบรับบ่ได้เลยเนี่ยเห็นว่าหลวงตาเพิ่นว่าเออเพิ่นไปบิณฑบาตหลวงตาบัวกูนี่ละอีพ่อกูนี่ละเอออีพ่อใหญ่บัวกูนี่ละซึ่งสูตำหนิอยู่นั่นว่ารับเงินและทองเออเพิ่นก็รับทั้งดินทั้งเงินทั้งเพชรนั่นแหละกูก็เลยเฮ็ดน้ำเพิ่นพ่อกู <laughs> รู้จักว่าล่ะพ่อกูเฮ็ดแนวใดกูก็เฮ็ดแมงแนวนั้นแหละรู้จักบ่ นั่นแหละ ตำหนิฮอด เพิ่นคนเด้ว่าธรรมดาเด้ซา เกิดที่หลังเฮาซ้ำแต่สิบอกเรื่องเกิดเกิดโดยธรรมเกิดที่หลังเด้ เออบ่ได้เกี่ยวกันเด้กับพรรษา เกิดโดยธรรมก็เกิดที่หลังอีก นั่นแหล้ว จังว่าอย่าไปตำหนิผู้อื่นแหมถ้าจะดีจริงๆอยู่ผู้เดียวแบบบ่ต้องให้ไผรู้โลดอันนี้ยังมาอวดหรือว่าของรู้อีกนะ เนี่ยประสบการณ์จริงเวลาเฮาไปบิณฑบาตเขาเอาเงินใส่เฮาก็รับให้โดยรักษาศรัทธาไว้ตัว มันเป็นเครื่องแทนเป็นเครื่องแลกปัจจัยสี่อาหารยารักษาโรคเครื่องนุ่งห่มตลอดทั้งที่อยู่อาศัย มันเอามาแลกเปลี่ยนได้คือเจ้าของเอาไปแลกเปลี่ยนเป็นน้ำมันนั่นแหละ เออ หลวงตาเพิ่นไปบิณฑบาต นะ ได้แต่ข้าวกับกล้วยนั่นแหละหาลางมื้อก็บ่ได้หยังเลยเออแล้วมีตา คนผู้หนึ่ง สิได้ขอเบิ่งกูด้วยในบาตรก็เบิ่งโอ้ยมีแต่ข้าวใส่บ่ได้ใส่บ่ได้ซั่นสูพากันไปตำพริกตำเฮ็ดปลาแดกมาน่ะปลาแดกดิบจักบ่ล่ะ เออห่อปลาแดกดิบนั่นแหละกับบักพริกดิบนั่นแหละมาให้เพิ่นใส่ ห่ออย่างดีได้เอาใส่ในบาตรเพิ่นเออจังซี่ในแม่นจังเป็นตะกินว่าซั่น เออนั่นเพิ่นฮู้อยู่เด้บัดนี้ว่า เพิ่นบ่รับของดิบบ่กินของดิบ แต่ว่าเพิ่นคือรับ รักษาศรัทธา นี่คือรู้อยู่แก่ใจของเพิ่นเพิ่นรับเพื่ออะไร เข้าใจบ่นี่ ละเอียดอยู่เด้นี่รับเพื่ออะไรเพื่อรักษาศรัทธาบ่แม่นของเสียหาย จักบ่ล่ะ เออไปฮอดเพิ่นก็เอาออกเพิ่นก็กินข้าวกับน้ำเปล่านั่นแหละ <laughs> บ่ได้กินกับปลาแดกดอกปลาแดกมันดิบ เขาตำปลาแดกนะ ตำปลาแดกเป็นโตเป็นโตใส่พริกให้เพิ่นสุดท้ายก็กินมันเก่านั่นแหละ เออเอาน้ำเทใส่ในข้าวจังหน่อยมันกลืนบ่ลงก็เลยได้กินนี่คือหลวงตาหลวงตาบัว อืม นั่นแหละ จังว่าอย่าตำหนิอันนั้นอันนี้เพิ่นหลายนะเบิ่งเจ้าของซะก่อนสร้างประโยชน์ก็ได้เฮาได้เอาประโยชน์ ประโยชน์ผู้อื่นได้ประโยชน์เฮาบ่มีบ่มีประโยชน์ เป็นคนบ่มีประโยชน์บ่หวังประโยชน์กับไผพร้อม เนี่ยนี่เฮาก็ยังมีเหตุผลยกอ้างว่าแต่ของดีคือกันแต่ว่าบ่ดีดอกเออ บ่ได้ว่าดีเด้นี่ เฮ็ดไปซื่อๆนั่นแหละเฮ็ดไปซ้ำตาย นั่นแหละบอกไว้ อย่าไปเที่ยวละล้านแหม เณรเล็กเณรน้อยมันเขาสิไปรู้เรื่องหยังแม่นบ่ล่ะเขาบ่ทันรู้จักหยัง เออพระวินัยเฮาก็ฮู้คือกันนั่นแหละแต่เฮาจำบ่ได้ทั้งเบิดเพราะเฮาเปิดหนังสืออ่านเอามันอยู่มีอยู่ สามพัน สามพัน สองร้อยห้าสิบ ข้อ บ่แม่นสองร้อยยี่สิบเจ็ด นะ นี่ก็เป็นศีลอย่างหนึ่งก็คือนี่ก็เป็นศีลอย่างหนึ่งของเธอคำว่าศีลนั่นศีลวัตรเข้าใจบ่เป็นข้อวัดปฏิบัติอย่างแน่นหนามั่นคงพวกเธอควรทำอย่างนี้ เด้อถ้าสิแปลแล้วนั่นน่ะ เออ บ่แม่นอันนั้น คือศีลวัตรอยากบ่ ข้อควรที่พึงปฏิบัติอย่างเคร่งครัดให้เป็นผู้มีใจเข้มแข็งดุจดังหิน นั่นภาษาบาลีมันแปลมาจั่งซั้น เออ แปลแปลนั่งสิแปลตามให้มันเข้าใจจริงๆถูกต้องจริงๆเด้อ จังว่าถ้าสิเป็นคนดี จะไปค่อยเหยียบย่ำผู้อื่นจะไปเอาว่าแต่ผู้นั้น ผู้นี้หลาย เออที่จริงเขาก็บ่ว่าเฮาปานใดดอกแต่เฮาเสือกนะหาว่าแต่ผู้นั้นหาว่าแต่ผู้นี้กูทืบอย่างเดียวแล้วกูสนแมงเด้ อยากก็ล่ะ แหละ <coughs> อย่าไปสุยเศษเสี้ยวอีพ่อใหญ่บัวกูเด้อกูเมียนแมงเบิดเด้ เออกูเอาชีวิตให้เพิ่นแต่เพิ่นบ่ทันตายเพิ่นเด้ สิบอกให้ นั่นแหละตั้งแต่เพิ่นบอกว่าพอ ถ้าพ่อตายแล้วลูกจังบวชเด้อพอผมตายแทนได้บ่พุ่นเด้เว้ามาพอแห้งแล้วเด้แนวนี้ มันเป็นเรื่องเฮ็ดได้อยู่เป็นหยังเนี่ย แทนที่เพิ่นสิว่าดีฝ่ามือใส่ซ้ำเข้าใจบ่ล่ะ พูนแต่อยู่บ้านตาด พอตายแล้วลูกจังบวชเด้อแล้วก็อย่าอยู่นี่พุ่นเด้มันธรรมดาเด้ เรียกว่าลูกเขาเอาชีวิตแทนได้อยู่บ่ เออไผสิอยากอยู่ มึงเนี่ยลึกซึ้งเด้อคำเว้าอันหลวงตาเฮาไปกอดเพิ่น เออพอบ่อยู่แล้วเด้นะความหมาย แต่พอตายลูกจังบวชเฮาไปกอดเพิ่นไว้ ลูกเอาชีวิตให้ได้อยู่มันก็เป็นเรื่องที่ทำได้อยู่ในอิทธิบาทสี่แบบนี้แบบนี้เออ ถ้าพออยู่แบบคือคนพิการงึกงึกงักงักไปนั่นไปนี่กินบ่ได้ลูกก็อยากให้พออยู่อยู่บ่บ่อุ้ยมันธรรมดาเด้นี่เฮาก็จนด้วยปัญญาเห็นบ่ เออไผสิอยากเห็นผู้ใดมาถูกทรมานเข้าใจบ่ เออ หาอยู่แบบคนพิการอยู่ไปอยู่มาปล่อยป้อนข้าวทางสายยางเฮาสิอยากให้พ่อเฮาอยู่อยู่บ่แบบนั้น เนี่ยนี่คือความในความลึกซึ้งที่อยู่กับเพิ่นอยากบ่ล่ะ เออ แบบนี้ บัดนี้เฮามาคิดตามความเป็นจริงมันเป็นแต่อยากให้เพิ่นอยู่อยู่บ่ถ้าแบบนั้นเอา เออเนี่ย นอนแงกๆอยู่ป้อนข้าวป้อนน้ำ เอาข้าวป้อนทางสายยางอยู่ไปอยู่มาเฮาสิมาโอ้ยอันนั้นอันนี้มันยกย่อกันอยู่หั่นบ่เบิ่งความเจ็บปวดทรมานของเพิ่นจ้ะ นี่แหละคือความรู้สึกก็เลยว่าผู้ใดอย่ามาซูนเด้กูบ่ได้สนเด้กูเออกูเอาชีวิตให้เพิ่นตะโดนแล้วก็ยังว่าเด้ซั่นภาษาเด็กน้อยเกิดในบ้านในบักฮานั่นแหละ เออมาซูนเด้เออมาซูนกับกูพี่กูมันบ่แม่นคนดีเด้กูเมียนแมงเบิดเด้ เออ อย่าไปแตะไปต้องว่าขนาดตายแล้วยังไปหาขุดกระดูกเพิ่นมาเว้าอยู่เนาะ อันแนวดีนี่แหมอันซอยซากนี่นะสร้างโรงพยาบาลเท่าใดมึงสร้างหยังบักหามึง สร้างหาหีแมงบ่ได้แหมมันสูญแล้วนี่ <laughs> มันสูญแล้วเด้เด้ นั่นแหละ เงินบาทมีราคาอยู่เท่าเดี๋ยวนี้มันแม่นไผมึงบ่ เออมึงเอาเงินไปเติมน้ำมันอยู่แม่นไผเดี๋ยวนี้จักว่าล่ะ นั่นแหละ ผู้ดีเฮาก็ยก ผู้เลวเฮาถีบแมงโลดเด้เพราะว่าเฮาบ่แม่นคนดี นั่นแหละจังว่าจั่งซั้น <coughs> ถ้าสิเป็นคนดีอย่าไปมีเหตุผลเด้อถ้าสิพูดถึงเรื่องปล่อยวางคือกันที่สุดแล้วคือบ่มีเหตุผล นะบ่ต้องไปอธิบายขยายความกับไผผู้ใดมาเข้าใจดอก แล้วถ้าผู้ใดสิว่าดีบ่ว่าดีนั้นเป็นเรื่องของเขามันเป็นเรื่องของเฮาเด้ เออเรื่องของเฮาคือเรื่องดูตัวเองกำลังทุกข์กำลังเร่าร้อนกำลังกังวลอยู่กับไผ นี่เรื่องของเฮาต่างหาก บ่ต้องไปเบิ่งผู้อื่นดอกเบิ่งความคิดเจ้าของนี่เบิ่งกายเบิ่งใจเจ้าของนี่ เฮ็ดจั่งใดกูสิพ้นออกได้เฮ็ดจั่งใดกูสิวางได้พี่ต่างหากเด้ นั่นแหละเฮาจึงเน้น เน้นเน้นหลุดพ้นเน้นปล่อยวางปล่อยวางคือบ่ต้องมีเหตุผลโลดบ่ต้องไปอธิบายบ่ได้เข้าใจดอก ความลึกซึ้งมันมียิ่งกว่านั้นอีก มันบ่แม่นว่าไปหยิบยกคำอ้างหรือคำเว้าคนนั้นผู้นี้มาเป็นเหตุผลยกตนเป็นคนดีดอก เฮานี่บ่ได้ปล่อยวางดอกจักบ่ล่ะแบกไว้เบิดนี่ล่ะเบิดสามโลกนี่แหละ จังซั่นแล้วก็บ่เป็นคนดีพร้อม นั่นแหละจังว่าอย่าแตะอย่าต้อง ตายแล้วกูก็ต้องนำไปฆ่ามึงเด้ <laughs> จักมันมีคำเว้านี่ล่ะฆ่าจักบ่ดี เออจังซั่น <coughs> ฆ่าเจ้าของเด้อฆ่าความคิดเห็นเจ้าของถ้าสิเป็นคนดีนั่นน่ะบ่ต้องมีเหตุผลถ้าจะไม่รับเงินและทองอย่าให้รับแม้กระทั่งไวยาวัจกร เข้าใจบ่ เข้าใจหรอกฟังดีๆเด้อ บ่ต้องไปคือถ้าสิรับบ่รับเลยนี่คือไม่ ต้องรับทุกกรณีเลยบ่ต้องมีเหตุผลในการรับแหม เออนี่จังแม่นเด้อ นั่นแหละอันนี้นะเอออาตมาไม่รับมายี่สิบปีแล้วอาจารย์ ไม่จับเคยไม่เคยจับเลยเนี่ย แล้วก็เอาไปติผู้อื่นได้นี่เอาไปติผู้อื่นมาเฮ็ดภาพประกอบขึ้นโอ้ย เออพี่มาติกูลองเบิ่งกูเมียนแมงโลด <laughs> จังซั่นแหละ นั่นแหละ ว่าถ้าสิดีจริงๆน่ะคือจะไปตำหนิผู้อื่นแหม ละกิเลสให้เขาได้บ่ล่ะ ปล่อยวางให้เขาได้บ่ล่ะ ทำความบริสุทธิ์เขาได้บ่ล่ะ ยังว่าล่ะเฮายืนยันได้เลยว่าหมอนี่บ่ได้บริสุทธิ์ เออเห็นก็แล้วกันน่ะ ว่าหมอนี่บ่ได้บริสุทธิ์ถ้าคนบริสุทธิ์สิบ่ไปติไผใจบ่ล่ะ พอกินข้าวแซ่บแล้วบัดนี้
ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรังเอวะ